เฮ้ย น่ารักมาก <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา unbox นะคะ แกะกล่องสุ่มนะคะ หนูแกสบี้กัน จะได้ตัวไหนไปดูกันเลยนะคะ หนูแกสบี้เนี่ยก็คือเอ่อหนูที่ไม่มีหางนะคะ น่ารักเชื่องแล้วก็ไม่กัดเลยนะ อันนี้ก็ซื้อมาจากฟาร์มแกสบี้พนัสนิคมนะคะ
ค่ะ ส่วนกล่องสุ่มที่ได้รับมานะคะ ก็จะราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ ดูจากหน้าโปรโมชั่นได้เลยนะคะ ตรงนี้เลย ส่วนหน้านี้จะเป็นหน้ากฎกติกานะคะ ก็ลองกดพอสแล้วก็ลองอ่านดูนะ ถ้าใครแบบกดไม่ทันก็กดหยุดไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ลองอ่านดู
อ่า แกะกล่องกันเลยดีกว่า จะได้ตัวไหนนะ กล่องนี้ก็แพ็คมาอย่างแน่นหนาเลยนะคะ แพ็คมาได้แน่นดีมากๆเลย น้องไม่หลุดไปไหนแน่นอนอย่างนี้นะ แล้วได้ยินว่าการขนส่งนี่ปลอดภัยมากเลยนะ มีรับประกันเดินทางด้วยนะคะอ่าน้องต้องน่ารักมากแน่ๆเลยนะ ตื่นเต้นแล้วนะ ใจนี่อยากได้ตัวแบบว่าสามสีนะคะ ใจนี่อยากได้สามสี ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหน ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอ้โห มือสั่นแล้วเนี่ย <laughs> ตื่นเต้นมาก อ่า แกะเลย แน่นหนามาก เอายังทุกคน เอายัง หนึ่ง สอง สาม แกะเลย ชุบ ชุบ เฮ้ย น่ารักมาก <laughs> สามสีจริงด้วยทุกคน ตื่นเต้นอ่ะ อุ้ย มือสั่นแล้วเนี่ย อุ้ย น้องเชื่องมากเลยอ่ะ น่ารักแล้วก็เชื่องมากเลยทุกคนดู น้องหน้าตาจิ้มลิ้มมากเลยอ่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ถูกใจมาก น่ารักอ่ะ ถูกใจมากเลย เออ สวยมากดูลายด้านข้างอ่ะ สวยเลย สวยทุกมุมเลยนะ เป๊ะทุกจุดนะคะ น่ารักเลย ตัวนี้นะ ถูกใจมากๆเลยนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม น่ารักมากนะ สีสวยมากเลยอ่ะ เออ ถูกใจเลยแบบนี้ถูกใจเลย ทุกคนดูน้องตัวใหญ่มาก แล้วเชื่องชินมือสุดๆเลย ไม่ตื่นเลย ไม่ตื่นมือไม่ตื่นคนเลย น่ารักสุดๆอ่ะ ถูกใจมากเลยอ่ะ โอ้โห อยากซื้อสักยี่สิบตัวเลยเนี่ย <laughs> อ่า ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวแปะช่องทางติดต่อไว้ให้นะ ก็อย่าลืมทักไปนะคะ ใครอยากได้กล่องจุ่มกล่องสุ่มหนูแกสบี้อย่างนี้นะคะ ก็ทักไปได้เลยนะ น่ารักมากเลย ถูกใจมากเลย <laughs> ถูกใจ ถูกใจ อุ้ย ตัวนุ่มมาก ขนนิ่มนะ ตัวนุ่มขนนิ่มมากเลย